ภาคเหนือภาคเหนือใครปลูกทุเรียนกันบ้างคะ ตอนนี้นะคะเพมไปเช็คมาเลยค่ะ ว่าทุเรียนนะคะ อย่างเช่นหมอนทองสายพันธุ์หนักเนี่ยเขาอยู่ในช่วงการทำใบชุดที่หนึ่งและอยู่ในช่วงใบแก่ค่ะ ช่วงใบแก่แบบนี้นะคะ ระยะนี้นะคะ ใบสามารถสะสมอาหารได้อย่างเต็มที่เลยค่ะ ทุกคนสามารถที่จะให้ปุ๋ยทางใบได้นะคะ โดยฉีดพ่นนะคะทุก เจ็ดถึงสิบห้า วันค่ะศัตรูทุเรียนนะคะที่อาจจะพบได้ในช่วงนี้นะคะ ก็ได้แก่เพี้ยไฟ เพี้ยไก่แจ้ เพี้ยจักจั่นฝอย และเพี้ยหอยค่ะส่วนโรคนะคะที่อาจจะพบได้นะคะ ก็จะเป็นโรคใบจุดสาหร่าย โรคราสีชมพู และโรครากเน่าโคนเน่านั่นเองค่ะ
ระยะใบแก่เป็นระยะใบสะสมอาหารค่ะ ลักษณะใบในช่วงนี้นะคะ จะมีใบสีเขียวเข้ม ใบใหญ่ ใบหนา และใบมันค่ะ ซึ่งถือได้ว่าเป็นโรงครัวที่มีความสามารถในการผลิตและสะสมอาหาร ใบแก่ในระยะนี้นะคะ ถือได้ว่าเป็นใบที่สามารถสะสมอาหารได้ดีที่สุดเลยล่ะค่ะ สำหรับการให้น้ำในช่วงนี้นะคะ ควรให้น้ำแบบประทังหรือแบบรักษาความชื้น เพื่อเร่งให้ใบชุดที่หนึ่งแก่ค่ะควรตัดหญ้าเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนการทำใบชุดที่สอง และใส่ปุ๋ยทางดินสำหรับการบำรุงต้นเพื่อทำใบค่ะ ช่วงนี้นะคะให้สังเกตขนาดใบชุดที่หนึ่ง ถ้าขนาดของใบมีขนาดใหญ่และบาง ควรใส่ปุ๋ยที่สัดส่วนตัวกลางสูง เช่น หนึ่งต่อสองต่อหนึ่ง หรือ หนึ่งต่อสามต่อหนึ่ง เช่นปุ๋ยเคมีสูตร สิบสอง ยี่สิบสี่ สิบสอง หรือ แปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ อัตรา หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า กิโลกรัม และควรพ่นปุ๋ยทางใบสูตร สิบห้า สามสิบ สิบห้า หรือ สิบ ห้าสิบสอง สิบเจ็ด ในอัตรา สามสิบถึงสี่สิบ กรัม ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร สัก สองถึงสาม ครั้ง เพื่อการเตรียมพร้อมในรอบต่อไปค่ะ
ภาคเหนือตอนนี้นะคะ ในส่วนของสายพันธุ์เบานะคะ ที่ปลูกกันอยู่ เขาอยู่ในช่วงระยะทำใบชุดที่สองนะคะ ซึ่งเป็นช่วงที่ใบอ่อนเริ่มแทงยอดค่ะ ในช่วงนี้นะคะศัตรูทุเรียนที่อาจจะต้องพบนะคะ ก็คือเพลี้ยหอย เพลี้ยแป้ง และไรแดงค่ะ และส่วนโรคนะคะ ที่อาจจะพบได้ช่วงนี้ฝนตกแบบนี้นะคะ อาจจะพบได้มากๆเลยก็คือโรครากเน่าโคนเน่า และโรคใบติดค่ะ
ระยะใบอ่อนเริ่มแทงยอด หลังจากที่ได้ทำการพักต้นทุเรียนแล้ว ก็จะเริ่มเข้าสู่การทำใบเพื่อสะสมอาหารค่ะ ใบทุเรียนถือเป็นหัวใจของทุเรียนเลยก็ว่าได้ค่ะ เพราะนี่คือโรงครัวที่คอยสังเคราะห์แสง ปรุงอาหารเพื่อไปเลี้ยงส่วนต่างๆของต้น รวมทั้งเตรียมความพร้อมในการออกดอกออกผลผลิต ในหนึ่งรอบใบทุเรียนตั้งแต่ใบอ่อนจนถึงใบแก่ จะใช้เวลาประมาณ สี่สิบห้า วันถึง หกสิบ วัน ดังนั้นทุเรียนจะมีการแตกใบอ่อนทุกๆสองเดือน และในหนึ่งปีจะแตกใบอ่อน ห้าถึงหก ครั้ง ทั้งนี้ก็จะขึ้นอยู่กับสภาพอากาศด้วยค่ะ หากฟ้าเปิดก็จะแตกใบอ่อนเร็ว แต่ถ้าฟ้าปิดฝนตกก็จะใช้เวลานานค่ะ ใบทุเรียนจะมีการแบ่งระยะเป็นระยะใบอ่อนเริ่มแทงยอด ระยะหางปลา ระยะใบอ่อน ระยะใบเพสลาด และระยะใบแก่ หรือระยะใบสะสมอาหารค่ะ ระยะที่หนึ่ง ใบอ่อนเริ่มแทงยอด หลังจากที่เราใส่ปุ๋ยสะสมอาหาร ก็จะมีการแทงยอดใหม่ออกมาเป็นระยะที่หนึ่งค่ะ ระยะที่สอง ระยะหางปลา หรือใบดาบ ก็จะมีลักษณะคล้ายกับหางปลา หรือมีรูปร่างเหมือนกับดาบค่ะ ระยะที่สาม ระยะใบอ่อน ในระยะนี้ใบจะเริ่มคลี่ออกมาเป็นสีเขียวอ่อน แต่ใบยังกางไม่เต็มที่ค่ะ ระยะที่สี่ ระยะใบเพสลาด ใบระยะนี้จะกางเต็มที่ มีการเจริญเติบโตทั้งความยาว ความกว้าง เป็นใบที่มีขนาดเต็มใบค่ะ ระยะที่ห้า ระยะใบแก่ ใบในระยะนี้จะมีสีเขียวเข้ม ใบใหญ่ ใบหนา และใบมันวาวอย่างเห็นได้ชัดค่ะ ซึ่งถือได้ว่าเป็นโรงครัวที่มีความสามารถในการผลิตและสะสมอาหารค่ะ ในช่วงใบระยะที่หนึ่งถึงระยะที่สาม หรือตั้งแต่ระยะแทงยอดถึงใบอ่อน ใบยังไม่สามารถสร้างอาหารได้ด้วยตัวเอง ง่ายๆก็คือ ใบอ่อนเป็นช่วงที่ใช้อาหารมากกว่าการสร้างอาหาร ดังนั้นใบในช่วงนี้จะใช้พลังงานมาก จนเป็นสาเหตุของการแย่งอาหารจากส่วนอื่นๆ ซึ่งอาจเป็นที่มาของการหลุดร่วงของดอกและผลอ่อนนั่นเองค่ะ และในระยะใบอ่อนควรให้เฉพาะปุ๋ยทางดินอย่างเดียวนะคะ ยังไม่ควรให้ปุ๋ยหรือธาตุอาหารทางใบค่ะ เพราะเป็นช่วงที่ยังไม่มีการพัฒนาของเซลล์ หรือโครงสร้างของใบ และปากใบยังพัฒนาไม่เต็มที่ค่ะ จึงทำให้ความสามารถในการลำเลียงธาตุอาหารยังไม่ดีเท่าใบแก่ ดังนั้นเมื่อเราฉีดพ่นปุ๋ยทางใบเข้าไป อาจทำให้ใบไหม้เสียหายและหลุดร่วงได้ค่ะ ธาตุอาหารที่สำคัญในช่วงนี้นะคะ ก็คือไนโตรเจน ซึ่งจะทำให้ใบมีการเจริญเติบโต ดังนั้นหลักการใช้ปุ๋ยทางดิน ก็ควรให้ปุ๋ยในช่วงที่ทุเรียนแตกใบอ่อนค่ะ การใส่ปุ๋ยทางดินในช่วงนี้ ควรให้ปุ๋ยที่มีตัวหน้าสูง เช่น ปุ๋ยเคมีสูตร ยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ด หรือ สิบห้า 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 ผสมกับ สิบห้า ศูนย์ ศูนย์ หรือ ยี่สิบเจ็ด ศูนย์ ศูนย์ หรือ ยี่สิบเอ็ด ศูนย์ ศูนย์ หรือ สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ หรือใช้ปุ๋ยสูตรเสมอ เช่น สูตร สิบห้า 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 ร่วมกับปุ๋ยอินทรีย์อัตรา หนึ่ง ถึง หนึ่งจุดห้า กิโลกรัมต่อต้นค่ะ ตั้งแต่ใบชุดที่หนึ่ง เริ่มผลิยอดเป็นยอดอ่อน อาจจะมีโรคและแมลงรบกวนได้หลายชนิดนะคะ เช่น โรครากเน่าโคนเน่า โรคใบจุดสาหร่าย โรคราสีชมพู ส่วนแมลงที่สำคัญในระยะยอดอ่อนของใบชุดนี้ คือเพลี้ยไฟ เพลี้ยจักจั่นฝอย และเพลี้ยไก่แจ้ค่ะ
ฮะ เจอเพี้ยหอย โอ้โห เจอแบบนี้แล้วต้องรีบจัดการเลยนะคะ แต่ว่าจะจัดการด้วยวิธีไหนนะ แถมก็มีวิธีที่ดีและถูกต้องมาฝากกันด้วยค่ะ
เพลี้ยหอย เป็นแมลงศัตรูทุเรียนอีกชนิดหนึ่ง ที่สามารถเข้าทำลายทั้งกิ่ง ใบ และผลทุเรียน โดยการดูดกินน้ำเลี้ยง ทำให้ใบทุเรียนมีรูปร่างผิดปกติ ใบสีเหลืองซีด แห้ง กิ่งและผลบิดเบี้ยว มีรูปร่างผิดปกติ และกิ่งทุเรียนแห้งตายได้ เพลี้ยหอยเป็นแมลงขนาดเล็ก ที่สามารถหลบซ่อนตามซอกของหนามทุเรียนได้ เพลี้ยหอยนั้นมีหลายชนิด เช่น เพลี้ยหอยเกล็ดทุเรียน เพลี้ยหอยทุเรียนรัสเซล เพลี้ยหอยเปลือกไม้ การป้องกันกำจัดนั้น สามารถเริ่มทำได้ตั้งแต่การวางแผนปลูกทุเรียน ไปจนถึงทุเรียนที่เริ่มให้ผลผลิต โดยมีวิธีการดังนี้ ขั้นตอนการเลือกใช้ต้นพันธุ์ กิ่งพันธุ์ ให้คัดเลือกกิ่งพันธุ์ที่ปราศจากเพลี้ยหอย โดยให้ดูตามซอกใบ หนาม กิ่ง ตา กลีบเลี้ยง และยอดอ่อน ซึ่งมักเป็นแหล่งหลบซ่อนของเพลี้ยหอย ใช้ศัตรูธรรมชาติของเพลี้ยหอย ช่วยควบคุมเพลี้ยหอย เช่น ด้วงเต่าลาย แมลงปีกใสสีเขียว มวน ตัวห้ำ แมงมุม และแตนเบียนชนิดต่างๆ หมั่นสำรวจแปลงปลูกทุเรียน ถ้าหากเริ่มพบการระบาดของเพลี้ยหอย ให้เด็ดใบ หรือตัดแต่งกิ่ง และยอดที่พบเพลี้ยหอย แล้วนำไปเผาทำลายทิ้ง รวมถึงกำจัดวัชพืชและพืชอื่นๆ ที่เป็นแหล่งอาศัยของเพลี้ยหอย ในกรณีที่ตรวจพบการระบาดในระยะเริ่มต้น เราสามารถใช้ปิโตรเลียมออยล์อัตรา ห้าร้อยถึงหนึ่งร้อย ซีซี ต่อน้ำ สองร้อย ลิตร พ่นกำจัดเพลี้ยหอยได้อย่างปลอดภัย ส่วนถ้าหากเพลี้ยหอยระบาดรุนแรง เราอาจจำเป็นต้องใช้สารกำจัดแมลง โดยควรมีการสลับกลุ่มสารเพื่อหลีกเลี่ยงการดื้อยาของเพลี้ยหอย เช่น อิมิดาโคลพริด อัตรา ห้าสิบ กรัม หรือ ไดโนทีฟูแรน อัตรา สองร้อย กรัม หรือบูโพทีโฟแรน อัตรา สองร้อย ซีซี ทุกอัตราแนะนำให้ผสมกับน้ำ สองร้อย ลิตร สำหรับเพลี้ยหอยในระยะตัวอ่อนนั้น เราสามารถใช้ พิริมิฟอสเมทิน อัตรา สามร้อยถึงสี่ร้อย ซีซี ต่อน้ำ สองร้อย ลิตร ใช้ร่วมกับปิโตรเลียมออยล์อัตรา สองร้อย ซีซี
เพี้ยไฟ เพี้ยไฟ เพี้ยไฟมาแล้วค่ะ ถ้าไม่รีบป้องกันหรือว่ากำจัดอาจเกิดปัญหาหนักได้นะคะทุกคน
เพลี้ยไฟสามารถพบการระบาดได้ในช่วงที่มีอากาศร้อน มีแสงแดดจัด หรือในระยะทุเรียนแตกใบอ่อน ออกดอกและติดผลอ่อน โดยระบาดมากในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงกุมภาพันธ์ เพลี้ยไฟมีขนาดเล็กมาก มีลำตัวยาวประมาณเพียง หนึ่ง มิลลิเมตรเท่านั้น ตัวเต็มวัยจะมีสีเหลืองหรือสีน้ำตาลอ่อน ตัวเมียจะวางไข่บนใบอ่อนใกล้เส้นกลางใบ หรือที่ยอดอ่อนและผลอ่อน ไข่ของเพลี้ยไฟมีขนาดเล็กมาก ประมาณ ศูนย์จุดสอง ถึง ศูนย์จุดสาม มิลลิเมตรเท่านั้น ระยะไข่อยู่ที่ สองถึงสี่ วัน หลังจากนั้นก็จะฟักเป็นตัวอ่อน มีสีขาว และจะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองเข้มขึ้น ในช่วงทุกระยะของใบอ่อนทุเรียน เพลี้ยไฟจะดูดกินน้ำเลี้ยง บริเวณเส้นกลางใบ ทำให้เส้นกลางใบกลายเป็นสีน้ำตาล และใบทุเรียนจะมีอาการหงิกงอ ซึ่งถ้าหากอาการรุนแรง ก็อาจทำให้ใบร่วงได้ ส่วนในระยะดอกอ่อนและดอกบานนั้น เราจะพบเพลี้ยไฟอาศัยอยู่ตามเกสรและกลีบดอก ทำให้การผสมเกสรไม่สมบูรณ์ และเกิดอาการดอกร่วง ในทุเรียนระยะหางแย้นั้น ดอกจะแสดงอาการไหม้ และในระยะผลอ่อน เราจะพบเพลี้ยไฟอยู่ตามซอกของหนามผลทุเรียน ทำให้หนามทุเรียนติดกัน เมื่อลูกทุเรียนโตจะกลายเป็นทุเรียนหนามจีบ หรือหนามติด ทำให้จำหน่ายไม่ได้ราคา การป้องกันกำจัดเพลี้ยไฟสามารถทำได้โดย หมั่นสำรวจแปลงปลูกทุกๆสามวัน โดยเฉพาะในระยะแตกใบอ่อน ออกดอก และติดผลอ่อน ใช้ระบบสปริงเกอร์เหวี่ยงพ่นน้ำประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงต่อวัน หรืออาจใช้เครื่องพ่น พ่นน้ำในฤดูแล้งให้ใบเปียกโชกทั่วทรงพุ่ม เพื่อช่วยลดปริมาณของเพลี้ยไฟให้อยู่ในระดับต่ำ ในกรณีที่มีการระบาดรุนแรง และจำเป็นต้องใช้สารกำจัดเพลี้ยไฟ ควรใช้สารกำจัดเพลี้ยไฟ สลับกลุ่ม พ่นสลับกัน เพื่อหลีกเลี่ยงการดื้อยา เช่น สไปนีโทแรม อัตรา หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี สลับกับ อิมาเมกดินเบนโซเอต อัตรา หนึ่งร้อยถึงสองร้อย ซีซี สลับกับอะบาเมกติน อัตรา หนึ่งร้อย ซีซี สลับกับฟิโปนิล อัตรา หนึ่งร้อยถึงสองร้อย ซีซี ทุกอัตราแนะนำให้ผสมกับน้ำ สองร้อย ลิตรค่ะ
ในช่วงการทำใบแบบนี้ เพลี้ยไก่แจ้เลยค่ะ ศัตรูตัวร้ายที่อาจจะพบได้ ถ้าพบแล้วจะต้องทำอย่างไรวันนี้นะคะ แพมมีคำแนะนำดีๆมาฝากกันด้วยค่ะ
เมื่อตัวเต็มวัยของเพลี้ยไก่แจ้ทุเรียนเข้าไปวางไข่ที่ใบทุเรียน จะเห็นเป็นตุ่มสีเหลือง หรือสีน้ำตาลเป็นกลุ่มๆ ซึ่งจะมีไข่ประมาณ แปดถึงสิบสี่ ฟอง ตัวอ่อนขนาดเล็กมาก ประมาณ หนึ่ง มิลลิเมตรเท่านั้น และเมื่อโตขึ้นจะมีขนาดประมาณ สาม มิลลิเมตร และจะพบว่ามีปุยสีขาวติดอยู่ตามลำตัวคล้ายหางไก่ จึงได้ชื่อว่าเพี้ยไก่แจ้ หรือเพี้ยไก่ฟ้า ถ้าลอกคราบเป็นตัวเต็มวัย จะมีสีน้ำตาลปนเขียว ขนาดประมาณ ห้า มิลลิเมตร และมีอายุได้นานถึง หก เดือน ตัวอ่อนและตัวเต็มวัยเพลี้ยไก่แจ้ จะดูดกินน้ำเลี้ยงจากใบอ่อนของทุเรียน ทำความเสียหายให้กับต้นทุเรียนอย่างมาก ทำให้ใบอ่อนเป็นจุดสีเหลือง และไม่เจริญเติบโต หากมีการระบาดมาก จะทำให้ใบทุเรียนหงิกงอ และถ้าเพลี้ยไก่แจ้ เข้าทำลายในช่วงที่ใบอ่อนยังเล็กมาก และใบยังไม่คลี่ออก จะทำให้ใบทุเรียนแห้งและร่วงได้ ตัวอ่อนของเพลี้ยไก่แจ้ มักจะขับสารเหนียวๆสีขาวออกมาปกคลุมบนใบทุเรียน และเกิดเชื้อราตามบริเวณดังกล่าว ในระยะตัวอ่อนของเพลี้ยไก่แจ้ ทำความเสียหายให้ใบอ่อนทุเรียน ดอกอ่อน และผลอ่อนทุเรียนมากที่สุด การกำจัดเพลี้ยไก่แจ้ทุเรียนนั้น สามารถทำได้โดย ใช้ศัตรูทางธรรมชาติของเพลี้ยไก่แจ้ทุเรียน เพื่อควบคุมปริมาณ ได้แก่ ต่อ ด้วงเต่าปีกลายหยัก ด้วงเต่าสีเข้ม ด้วงเต่าลายสมอ แมลงปีกใส และแมงมุมชนิดต่างๆ เพลี้ยไก่แจ้มักจะเข้าทำลายที่ใบอ่อน ดังนั้นถ้าเราทำทุเรียนแตกใบอ่อนพร้อมๆกัน จะทำให้ช่วงเวลาการทำลายของเพลี้ยไก่แจ้ มีระยะที่สั้นลง และความเสียหายลดลง ดังนั้นเราสามารถกระตุ้นการแตกใบอ่อนของทุเรียนให้แตกใบอ่อนพร้อมๆกัน โดยการใช้ยูเรีย สี่สิบ ศูนย์ ศูนย์ พ่นทางใบในอัตรา สองร้อย กรัม ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรต่อต้น ซึ่งการแตกใบอ่อนสามารถทำให้เกิดได้ในช่วงเดือนมิถุนายนถึงกรกฎาคม หลังการตัดแต่งครั้งที่หนึ่ง ส่วนการแตกใบอ่อนครั้งที่สองนั้น จะอยู่ในช่วงเดือนสิงหาคม ถึงเดือนกันยายน หลังการตัดแต่งครั้งที่สอง เกษตรกรควรสำรวจตรวจยอดอ่อนและใบอ่อนของทุเรียน ถ้าพบเพลี้ยไก่แจ้ ให้ใช้กับดักสารเหนียวสีเหลือง ล่อเอาตัวเต็มวัยมาทำลาย หรือฉีดพ่นน้ำบนใบอ่อนทุเรียนที่คลี่แล้ว เพื่อลดปริมาณเพลี้ยไก่แจ้ ในกรณีที่มีการระบาดรุนแรง และมีความจำเป็นต้องใช้สารกำจัดแมลง ควรใช้สารกำจัดแมลงต่างกลุ่ม พ่นสลับกัน เพื่อหลีกเลี่ยงการดื้อยา เช่น ไดโนทีฟูแรน อัตรา ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย กรัม หรืออิมาเมกดีนเบนโซเอต อัตรา หนึ่งร้อยถึงสองร้อย ซีซี สลับกับฟิโฟนิล อัตรา หนึ่งร้อยถึงสองร้อย ซีซี ทุกอัตราแนะนำให้ผสมกับน้ำ สองร้อย ลิตรค่ะ
ในช่วงนี้นะคะ ได้ยินมาว่าพี่ๆเกษตรกรหลายท่านกำลังพบปัญหาการระบาดของเพลี้ยจักจั่นฝอย เห็นแบบนี้แล้วนะคะ ก็อดเป็นห่วงไม่ได้ค่ะ แพมเลยเตรียมความรู้ดีๆ เทคนิคดีๆนะคะ ในการกำจัดเพลี้ยจักจั่นฝอยมาฝากด้วยค่ะ
เพลี้ยจักจั่นฝอยจะเกิดการระบาดรุนแรงในช่วงเดือนพฤษภาคมถึงเดือนมิถุนายน โดยตัวอ่อนและตัวเต็มวัยจะดูดกินน้ำเลี้ยงจากยอดและใบอ่อนทุเรียน และปล่อยน้ำลายที่เป็นพิษ ทำให้ขอบใบอ่อนทุเรียนม้วนงอ มีลักษณะคล้ายใบถูกน้ำร้อนลวก แต่อาจจะเกิดลักษณะอาการใบไหม้ ก็จะทำให้ใบทุเรียนร่วง เหลือแต่กิ่งก้านทุเรียน ซึ่งจะทำความเสียหายให้กับต้นทุเรียน ในระยะบำรุงต้นได้รุนแรงกว่าเพลี้ยไก่แจ้ เพลี้ยจักจั่นฝอยมีขนาดเล็กและบอบบางมาก เพียง สองจุดห้า มิลลิเมตร สังเกตดูด้านบนและส่วนหัวจะมีสีน้ำตาลอมเขียว บริเวณใกล้กับขอบหน้าผากจะมีจุดดำสองจุด ล้อมรอบด้วยวงสีเขียวปนเหลือง ตัวโตเต็มวัยจะวางไข่เป็นสีเหลืองใส โดยมักจะวางไข่เป็นฟองเดี่ยวๆ ที่บริเวณเส้นกลางใบของใบอ่อนด้านใต้ใบ ไข่มีลักษณะกลมรี ขนาดยาว ศูนย์จุดหก มิลลิเมตร การป้องกันกำจัดเพลี้ยจักจั่นฝอยนั้น มักใช้ศัตรูธรรมชาติในการควบคุมเพลี้ยจักจั่นฝอย ได้แก่ ด้วงเต่าปีกลายหยัก ด้วงเต่าลายสมอ แมลงปีกใส ต่อ และแมงมุม หมั่นสำรวจยอดอ่อนและใบอ่อนทุเรียน ถ้าพบเพลี้ยจักจั่นฝอย ให้ใช้กับดักสารเหนียวสีเหลือง ล่อตัวเต็มวัยมาทำลายทิ้ง หรืออาจจะฉีดพ่นน้ำบนใบอ่อนที่คลี่แล้ว เพื่อลดปริมาณเพลี้ยจักจั่นฝอยก็ได้ ในกรณีที่มีการระบาดอย่างรุนแรง และมีความจำเป็นต้องใช้สารกำจัดแมลง ควรใช้สารกำจัดแมลงต่างกลุ่ม พ่นสลับกันเพื่อหลีกเลี่ยงการดื้อยา เช่น ไดโนทีฟูแรน อัตรา ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย กรัม หรือพิริฟอสเมทิล อัตรา สามร้อย ซีซี หรืออิมาเบกตินเบนโซเอต อัตรา หนึ่งร้อยถึงสองร้อย ซีซี หรือฟิโพนิล อัตรา หนึ่งร้อยถึงสองร้อย ซีซี ทุกอัตราแนะนำผสมน้ำ สองร้อย ลิตร
เอาละค่ะ ในช่วงนี้นะคะ ได้ยินมาว่าอาจจะพบเจอกับเพลี้ยแป้งใช่ไหมคะ และก็เชื่อเหลือเกินนะคะว่าต้องมีบางสวนเนี่ยที่กำลังเจอกับปัญหาเพลี้ยแป้งอยู่ วันนี้ค่ะแพมก็เลยเตรียมข้อมูลดีๆนะคะ ในการป้องกันและกำจัดเพลี้ยแป้งมาฝากกันด้วย แต่จะเป็นแบบไหนอะไรยังไงนะคะ ไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
เพลี้ยแป้งเป็นแมลงศัตรูที่สำคัญของทุเรียน มักจะระบาดทำความเสียหายแก่ผลทุเรียน ตั้งแต่ระยะที่ทุเรียนเริ่มติดผล จนกระทั่งผลโตเต็มที่พร้อมที่จะเก็บเกี่ยว ด้วยการดูดกินน้ำเลี้ยงจากบริเวณกิ่ง ช่อดอก ผลอ่อน ผลแก่ โดยมีมดเป็นตัวช่วยคาบพาเพลี้ยแป้งไปยังส่วนต่างๆของต้นทุเรียน ทำให้ส่วนของต้นทุเรียนที่ถูกทำลายแคระแกรน นอกจากนี้มูลของเพลี้ยแป้งยังทำให้เกิดราดำเข้าทำลาย การทำลายทุเรียนในระยะผลเล็ก จะทำให้ผลทุเรียนแคระแกรนไม่เจริญเติบโต แต่สำหรับทุเรียนผลใหญ่ แม้จะไม่ทำให้เนื้อทุเรียนเสียหาย แต่ก็จะทำให้ทุเรียนเสียคุณภาพ ราคาตก เพลี้ยแป้งเพศเมีย มีขนาดลำตัวยาวประมาณ สาม มิลลิเมตร มีสีเหลืองอ่อนหรือชมพู มีลักษณะอ้วนสั้น มีผงสีขาวๆ คล้ายแป้งปกคลุมลำตัวอยู่ จะวางไข่เป็นกลุ่มประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย ฟอง และสามารถวางไข่ได้ถึง หกร้อยถึงแปดร้อย ฟอง ภายในเวลา สิบสี่ วัน และจะตายหลังจากวางไข่เสร็จ ตัวอ่อนของเพลี้ยแป้งจะมีสีเหลืองอ่อน ไม่มีผงสีขาวปกคลุม เพลี้ยแป้งสามารถขยายพันธุ์ได้ สองถึงสาม รุ่นใน หนึ่ง ปี การป้องกันกำจัดเพลี้ยแป้งสามารถทำได้โดย ถ้าหากพบเพลี้ยแป้งบนผลทุเรียนจำนวนน้อย อาจใช้น้ำพ่นให้เพลี้ยแป้งหลุดออกไป หรืออาจพ่นด้วยน้ำผสมไวท์ออยล์หรือปิโตรเลียมออยล์อัตรา สามร้อยถึงสี่ร้อย ซีซี ต่อน้ำ สองร้อย ลิตร ในกรณีที่มีการระบาดของเพลี้ยแป้งอย่างรุนแรง และมีความจำเป็นต้องใช้สารกำจัดแมลง ควรใช้สารกำจัดแมลงต่างกลุ่ม พ่นสลับกัน เพื่อหลีกเลี่ยงการดื้อยาได้ เช่น ไดโนทีฟูแรน อัตรา ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย กรัม หรือพิริมิฟอสเมทิน อัตรา สามร้อยถึงสี่ร้อย ซีซี อย่างใดอย่างหนึ่ง ผสมร่วมกับปิโตรเลียมออยล์ อัตรา สองร้อย ซีซี ทุกอัตราแนะนำให้ผสมกับน้ำ สองร้อย ลิตร
หืมไรแดงไรแดงไรแดงเนี่ยเป็นศัตรูทุเรียนที่กำจัดยากเหมือนกันนะคะเนี่ยมีใครในช่วงนี้กำลังเจอไรแดงกันไหมคะถ้าเกิดว่ากำลังเจออยู่ตอนนี้แพมก็มีวิธีการป้องกันกำจัดมาฝากกันด้วยค่ะจะได้เลิกเจอไรแดงกันสักทีค่ะ
ไรแดงแอฟริกันจะระบาดในสภาพแห้งแล้ง มีฝนทิ้งช่วง ตั้งแต่เดือนธันวาคม ถึงเดือนมกราคม และจะมีการระบาดหนักอีกครั้ง ในช่วงเดือนมีนาคม ถึงเดือนเมษายน ซึ่งเป็นช่วงแล้งจัด ไรแดงแอฟริกัน ทั้งตัวอ่อนและตัวเต็มวัย จะดูดกินน้ำเลี้ยง ที่อยู่บริเวณหน้าใบ ในช่วงระยะใบเพสลาด มองเห็นเป็นคราบ คล้ายผงหรือฝุ่นละออง ซึ่งมีผลทำให้ใบทุเรียนหยุดการเจริญเติบโต ร่วง ทำให้มีผลกระทบต่อการติดดอกและผลของทุเรียน การป้องกันกำจัดไรแดงแอฟริกันนั้น เราสามารถใช้ศัตรูธรรมชาติของไรแดง เพื่อควบคุมปริมาณ เช่น ไรตัวห้ำ ด้วงเต่า แมลงวันขายาว และแมงมุม เมื่อฝนเริ่มทิ้งช่วง และอากาศแห้งแล้ง มีลมพัดแรง ในช่วงปลายฤดูฝน เดือนกันยายน และเดือนตุลาคม และฤดูแล้ง ให้หมั่นสำรวจไรแดงบนใบทุเรียนเป็นประจำ หากสำรวจพบไรแดงกระจายทั่วทั้งสวน ให้ฉีดน้ำให้ทั่วในทรงพุ่มของต้น เพื่อลดปริมาณไรแดง หากพบการระบาดของไรแดงแอฟริกัน ให้ใช้สารกำจัดไร และไม่ควรใช้สารกลุ่มเดียวกันเป็นเวลานาน เพื่อป้องกันการดื้อยา เช่น ไพริดาเบน อัตรา หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม หรือโพพาไกต์ อัตรา สองร้อย กรัม หรืออะมิทราด อัตรา สองร้อยถึงสี่ร้อย ซีซี ทุกอัตราแนะนำผสมน้ำ สองร้อย ลิตร
ได้ยินมาว่าช่วงนี้นะคะ โรครากเน่าโคนเน่าเนี่ยเป็นกันหลายสวนเลยค่ะ เพราะว่าสภาพอากาศที่ชื้นและมีฝนตกแบบนี้ ฉะนั้นค่ะวันนี้ต้องรีบไปเช็คสวนทุเรียนของท่าน และถ้าเกิดว่าพบโรครากเน่าโคนเน่าแล้วต้องรีบจัดการนะคะ
โรครากเน่าโคนเน่า โรครากเน่าโคนเน่าเกิดจากเชื้อรา มักจะพบในช่วงที่ฝนตกชุก และความชื้นค่อนข้างสูง เกิดขึ้นได้ทั้งบริเวณโคนต้นทุเรียน รากหรือใบทุเรียน หรืออาจจะติดไปที่ผลของทุเรียน หากพบอาการรากเน่าโคนเน่า บริเวณโคนต้น ให้ถากหรือขูดเอาส่วนที่เป็นโรคออกไปให้หมดจนถึงเนื้อไม้ โดยใช้มีด ขวาน หรือสิ่ว จากนั้นทารอยแผลด้วยเมนโคเซบร่วมกับวาลิฟินาเลต อัตรา สองร้อย กรัม ผสมน้ำ หนึ่ง ลิตร หรือเมทาเล็กซิล อัตรา หนึ่งร้อย กรัม ผสมน้ำ หนึ่ง ลิตร ทาบริเวณแผลที่เป็นโรค หลังจากนั้นอีกประมาณ สิบห้า วัน ให้ตรวจดูแผลที่ทาไว้ หากยังมีลักษณะฉ่ำน้ำ ให้ทำซ้ำอีกครั้ง จนกว่าแผลจะแห้ง หรืออาจจะใช้เมนโคเซบร่วมกับวาลิฟินาเลต อัตรา สองร้อย กรัม ผสมน้ำ สองถึงสาม ลิตร พ่นบริเวณแผลก็ได้ค่ะ สำหรับการป้องกันโรครากเน่าโคนเน่า โดยการฉีดสารฟอสฟอรัสแอซิดเข้าลำต้น ให้ผสมกับน้ำ หรือใช้ฟอสฟอริกแอซิด สิบ ซีซี ต่อน้ำ สิบ ซีซี ใส่กระบอกฉีดยา ขนาดความจุประมาณ ห้าสิบ ซีซี และปฏิบัติดังนี้ค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่ง ใช้สว่านเจาะเปลือกลำต้น ให้สูงจากพื้นดิน ประมาณ สามสิบถึงหกสิบ เซนติเมตร เจาะเป็นมุมเฉียงลงเล็กน้อย ให้ลึกประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง สอง นิ้ว ขนาดของรูเจาะต้องพอดีกับปลายกระบอกฉีด ขั้นตอนที่สอง นำกระบอกฉีดยา อัดฉีดน้ำยาเข้าไปในลำต้นจนหมด ระวังอย่าให้น้ำไหลซึมออกมาภายนอก หลังจากนั้นใช้ปูนแดงอุดที่รอยเจาะ ปริมาณน้ำยาที่ใช้ขึ้นอยู่กับขนาดเส้นรอบวงของลำต้นทุเรียน โดยถ้าเป็นทุเรียนที่มีอายุ เจ็ดถึงแปด ปีไปแล้ว ให้ใช้น้ำยาประมาณ หนึ่ง กระบอกฉีดยา หลังจากการฉีดฟอสฟอริกแอซิดไปแล้วประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือน อาการเน่าของเปลือกทุเรียนจะค่อยๆแห้งลง โดยสังเกตแผลที่เน่าจะเริ่มแตกระแหง ในกรณีที่ต้นเป็นโรครุนแรงมากๆ อาจจะใช้วิธีอัดสารเคมีเข้าลำต้น ร่วมกับการทาแผลที่ลำต้นหรือโคน จะช่วยให้โรคหายได้เร็วขึ้นค่ะ
อากาศแบบนี้ฝนตกแบบนี้ความชื้นสูงแบบนี้ ราสีชมพูค่ะ อาจจะพบได้นะคะ ถ้าพบแล้วต้องรีบป้องกันกำจัดด้วยนะคะ
สำหรับการกำจัดเชื้อรา โรคราสีชมพูนั้น ชาวสวนสามารถใช้ยากำจัดเชื้อราได้ เช่น คาเบนดาซิม อัตรา สองร้อยถึงสามร้อย ซีซี หรือแมนโคเซป อัตรา ห้าร้อย กรัม หรือคอปเปอร์ไฮดรอกไซด์อัตรา สองร้อยถึงสามร้อย กรัม หรือคอปเปอร์ออกซิคลอไรด์อัตรา สามร้อยถึงห้าร้อย กรัม หรือแมนโคเซปร่วมกับวาลิฟินาเลตอัตรา สามร้อยถึงห้าร้อย กรัม หรือโพคอรัสอัตรา หนึ่งร้อย ซีซี หรืออะซ็อกซิโตบินอัตรา หนึ่งร้อยถึงสองร้อย ซีซี หรือไดฟิโนโคนาโซลอัตรา สองร้อยถึงสามร้อย ซีซี โดยการใช้สารแต่ละชนิดนั้นให้ผสมกับน้ำ สองร้อย ลิตร ฉีดพ่นทุก ห้าถึงเจ็ด วัน ในกรณีที่มีการระบาดของโรคอย่างรุนแรง และฉีดพ่นทุก เจ็ดถึงสิบ วัน ในกรณีฉีดเพื่อป้องกันโรคค่ะ
เอออาการแบบนี้ โรคใบติดแน่ๆค่ะ เป็นกันอยู่หรือเปล่าคะ ถ้าเป็นแล้วนะคะ วันนี้ค่ะแพมก็มีเคล็ดลับเทคนิคดีๆนะคะ มาช่วยในการกำจัดโรคใบติดกันด้วยค่ะ
ในช่วงนี้หากเกษตรกรท่านไหนกำลังพบกับโรคใบติด ต้องบอกเลยค่ะว่าสามารถแก้ไขปัญหาได้ง่ายนิดเดียว ข้อที่หนึ่ง ตั้งแต่เริ่มการปลูกทุเรียนไม่ควรปลูกให้ชิดกันเกินไปนะคะ เพราะจะทำให้ทรงพุ่มสัมผัสกัน ทำให้โรคใบติดระบาดและติดต่อกันได้ง่าย ข้อที่สอง เมื่อพบลักษณะของโรคใบติดแล้ว ควรตัดแต่งกิ่งที่เป็นโรคและนำไปเผาทำลาย และควรกำจัดวัชพืชในแปลงปลูกเพื่อลดความชื้นสะสมใต้ทรงพุ่ม ที่จะทำให้เกิดการสะสมของเชื้อโรค จนนำไปสู่การระบาดได้ค่ะ สาม สำหรับการใช้สารป้องกันกำจัดโรคใบติดนั้น เกษตรกรอาจใช้คอปเปอร์ไฮดรอกไซด์อัตรา สองร้อยถึงสามร้อย กรัม หรือคอปเปอร์ออกซิคลอไรด์อัตรา สามร้อยถึงสี่ร้อย กรัม หรือฟลูไตรอะฟอลอัตรา สองร้อยถึงสี่ร้อย ซีซี หรือไดปิโนโคนาโซล ร่วมกับโพพิคานาโซล อัตรา สองร้อย ซีซี โดยการใช้สารแต่ละชนิดนั้นให้ผสมกับน้ำ สองร้อย ลิตร ฉีดพ่นทุก ห้าถึงเจ็ด วัน ในกรณีที่มีการระบาดของโรคอย่างรุนแรง และฉีดพ่นทุก เจ็ดถึงสิบ วัน ในกรณีฉีดเพื่อป้องกันโรคค่ะ
ช่วงนี้ช่วงนี้มีใครพบโรคใบจุดสาหร่ายกันบ้างไหมคะ ถ้าพบแล้วทำอะไรกันบ้างเอ่ย ถ้ายังไม่ทราบหรือว่าไม่รู้ว่าต้องทำอย่างไรนะคะ วันนี้ค่ะแพมมีคำแนะนำดีๆมาฝากกันด้วยค่ะ รีบไปกำจัดกันนะ
โรคใบจุดสาหร่าย เรามักจะพบในช่วงที่ฝนตกชุก และอากาศมีความชื้นค่อนข้างสูง สามารถพบได้ทั้งบนกิ่งและบนใบของต้นทุเรียน การป้องกันกำจัดโรคใบจุดสาหร่ายนั้น ควรตัดแต่งกิ่งทุเรียนที่เป็นกิ่งแห้ง กิ่งที่เป็นโรค หรือกิ่งกระโดง ซึ่งมีลักษณะกิ่งชี้ขึ้นฟ้า เพื่อลดความชื้น ที่เป็นสาเหตุสำคัญของโรคที่เกี่ยวกับเชื้อรา ทำให้แสงอาทิตย์สาดส่องเข้าไปถึงในพุ่มใบ ช่วยลดการแพร่ระบาดของเชื้อราโรคใบจุดสาหร่าย เมื่อตัดแต่งกิ่งที่เป็นโรคใบจุดสาหร่ายออกแล้ว ต้องนำออกไปเผานอกแปลงปลูกทุเรียน เพื่อกำจัดโรคใบจุดสาหร่ายในสวนทุเรียนให้หมดไป สำหรับการกำจัดเชื้อราโรคใบจุดสาหร่ายนั้น เกษตรกรสามารถใช้ยากำจัดเชื้อราได้ เช่น คอปเปอร์ไฮดรอกไซด์ อัตรา สองร้อยถึงสามร้อย กรัม หรือ คอปเปอร์ออกซิคลอไรด์ อัตรา สามร้อยถึงสี่ร้อย กรัม โดยการใช้สารแต่ละชนิดนั้น ให้ผสมกับน้ำ สองร้อย ลิตร
ฉีดพ่นทุก ห้าถึงเจ็ด วัน ในกรณีที่มีการระบาดของโรคอย่างรุนแรง และฉีดพ่นทุก เจ็ดถึงสิบ วัน ในกรณีฉีดเพื่อป้องกันโรคค่ะ สำหรับการปลูกทุเรียนในภาคเหนือช่วงนี้นะคะ สิ่งที่น่าเป็นห่วงมากๆเลยก็คือฝนตกอยู่ตลอดเลยค่ะ ยังไงนะคะ พี่ๆชาวสวนนะคะ ก็ต้องหมั่นสำรวจตรวจแปลงปลูกกันด้วยนะคะ ระวังค่ะอย่าให้น้ำนะคะ ไปขังบริเวณโคนต้นทุเรียนนะคะ เพราะอาจจะส่งผลให้เกิดโรครากเน่าโคนเน่า และถ้าไม่รีบจัดการนะคะ ต้นทุเรียนอาจจะยืนต้นตายได้เลยค่ะ